วันนี้ เราได้เห็นแล้วว่า น้ำทุกหยดไหลมารวมกันเป็นมหาสมุทร มีกรรมดี อยู่สามประการที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติ คือ กรรมดีทางใจ กรรมดีทางวาจา และกรรมดีทางการประพฤติกาย สามข้อนี้คือมนตรา ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า โลกมนุษย์ไปตลอดกาล จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน